โอ้โหครับรอบนี้ครับมี Star Pass ของด็อกบาร์ด้วยทุกคนโอ้โหครับนี่จะมาฆ่าโดอ้วนหรือยังไงนะครับผมด็อกบาร์ครับผมอยู่ใน pass นะครับ
แล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติม point ฟีฟ่าโมบายที่ถูกและคุ้มที่สุดแล้วก็ขอแนะนำบริษัท InBack รับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดถึง 20% ถูกทุกแพ็คเติมเสร็จ add เพื่อนได้เลย แพ็คใหญ่จาก 1,850 ลดเหลือ 1,450 เท่านั้น ปลอดภัยมีใบเสร็จทุกการเติม ร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้อง ก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะแอดก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วครับที่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลย
นะก็กราบสวัสดีทุกคนที่ชอบดูช่องผมด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็ผู้เล่นมือใหม่สายฟรีสายพาร์ททุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็พี่น้องสปป.ลาวด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะสวัสดีด้วยนะครับผมก็ดีใจมากๆนะครับผมมีคนดูไปจนถึงประเทศลาวเลยนะฮะอ่ะโอเคครับเดี๋ยววันนี้นะฮะผมก็จะมาอัปเดตข่าวให้นะครับผมนี่ก็จะเป็นภารกิจใหม่เนาะที่จะเข้ามาตอนตี 2ในคืนนี้นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ดูเป็นแนวทางไปก่อนนะครับผมนะอาจจะได้มาเป็นบางส่วนเนาะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อเลยนะครับผมอ่ะแล้วถ้าหากใครนะครับที่ต้องการที่จะเติมเกม FIFA Mobile นะครับผมนะก็ฝากเอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะที่ร้าน InBack นั่นเองนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้แล้วนะครับ โอเคครับสำหรับภารกิจนี้นะครับก็คือ Nation Hero นั่นเองนะครับผมสำหรับตรงนี้นะฮะก็จะเป็นหน้าตาของนักเตะคร่าวๆนั่นเองนะครับผมนี่เลยฮะ Prime Icon นะครับผมนะหรือว่าไอคอน Prime นะครับผม นี่ก็จะเป็นไอคอนนะครับผมในปี Nation คร่าวๆเลยเนี่ยก็จะมีนี่เลยครับปีเตอร์เช็คนะครับเดลเปโลนะครับผมแต่ผมคิดว่าน่าจะมีข้างในอีกนะครับผมสำหรับไอคอน Nation นะครับผมอ่ะและนี่ก็จะเป็นหน้าตานักเตะคร่าวๆนะฮะนี่ฮะก็มีเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ด้วยนะครับผม โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของนักเตะคร่าวๆนะครับผมที่ OVR ที่ลดลงมานิดหนึ่งนะครับผมจากเมื่อตะกี้นะครับนะฮะก็จะเริ่มตั้งแต่นี่เลยครับ97นะครับผมนี่แล้วก็มีไอคอนเป็นจอร์จเบสตรงนี้ด้วยนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นไอคอนเกตคล้ายๆกับโยฮันคราฟเนาะแล้วก็มุลเลอร์ที่เราเคยได้ไปแล้วนะครับแล้วก็วีดิตอะไรอย่างนี้นะครับผมนี่ฮะแล้วก็นี่ครับแฟนแมนยูนะครับผมลินเดเลิฟมาแล้วนะครับผม <laughs> แทนที่จะเป็นแฮร์รี่แม็กควายเนาะ <laughs> โอเคครับนี่ก็จะเป็นซูเชกนะครับผมนะนักเตะที่หน้าตา สำหรับนักเตะที่น่าจับตามองนะครับผมก็จะมีซูเชกเนาะแล้วก็ลินเดเลิฟนะครับ สำหรับหน้านี้เนี่ยรูปภาพเนี่ยฮะก็จะแตกสักนิดนึงนะครับผมนะเพราะว่าผมไปแคปมานะครับจากตรงนี้นะครับแอนวันนะครับผมนะแล้วก็พี่คนนี้นะฮะก็น่าจะเป็นอีเวนต์หลักเลยแหละนะครับผมนะถ้าหากว่ากิจกรรมนี้มันเข้ามาเนาะเราก็คงจะต้องมาทำภารกิจตรงนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้นะฮะผมมองแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นการเดินแต้มอีกแล้วนะครับผมเนาะจะมีอะไรตรงนี้แหละนะครับผมนะให้เรานะครับเก็บ แต้มเก็บตั๋วหรือเก็บอะไรสักอย่างเนาะเพราะอันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่าไอ้แต้มหรือตั๋วอะไรพวกเนี้ยที่จะใช้เปิดกล่องพวกนี้มันชื่ออะไรกันแน่เนาะผมก็อันนี้ก็ยังไม่มั่นใจเนาะนะครับผมแต่ว่านะก็น่าจะมีการเปิดกล่องหรือว่ามีการสุ่มอะไรเนี่ยแหละนะครับเพื่อที่จะมาเปิดกล่องพวกนี้เนาะเพื่อที่จะเดินมาถึงไอคอนตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้นะฮะถ้าหากว่าเดินมาถึงกล่องตรงนี้แล้วเนี่ยจะได้ไอคอนถึง3คนเลยหรือเปล่านะครับผมนี่เลยฮะก็จะมีปีเตอร์เช็คนะครับผมมีคีนนะครับแล้วก็มีเดลปีโลตรงนี้นะฮะอันนี้ไม่แน่ใจด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่านะแต่คงจะได้แต้มมายากด้วยนะแหละนะครับผมแต่เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันแล้วก็อัปเดตกันอีกทีนึงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้ามาคืนนี้ตอนตี 2นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นหน้าตาคร่าวๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอีเวนต์เนาะน่าจะเป็นอีเวนต์หลักเลยแหละนะครับ อ่ะโอเคครับผมสำหรับช่องต่อมานะครับผมได้ช่องนี้มานะครับผมอันนี้นะครับก็จะเป็นแต้มอีกแล้วนะครับผมซึ่งแต้มรอบนี้เนี่ยนะครับน่าจะชื่อแต้มอะไรสักอย่างนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นแต้มนี้นะครับ spin เนาะน่าจะเป็น spin นะครับผมที่ให้เราเก็บตรงนี้นะฮะถ้าหากว่าครบ500 spin แล้วเนี่ยก็จะกดแลกได้1ครั้งนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นการการันตีหรือเปล่านะครับผมนี่ฮะตรงนี้นะฮะถ้าหากว่ากดครบ10 spin แล้วเนี่ยก็จะได้การันตีอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมเนาะแล้วก็ในการกด1ครั้งเนี่ยนะครับผมเนาะก็คงจะได้ของในวงตรงนี้แหละนะครับผมไอตรงรอบรูปโลกตรงเนี้ยนะครับผมซึ่ง OVR ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับผมแต่ว่าก็คงจะต้องกดแหละนะครับผมเพราะว่ามันอาจจะสำคัญและจำเป็นกับอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ในส่วนของ spin เนาะก็จะมีให้เราเก็บจากการดูโฆษณานะครับแล้วก็การซื้อด้วยนะครับผมอะไรประมาณนี้นะฮะในส่วนของเวลาที่จะรีในทุกวันน่าจะเป็น7วันนะครับผมนี่เลยครับ1อาทิตย์เนาะก็จะน่าจะรีทุกๆ1อาทิตย์ก็น่าจะรีไอ้นักเตะรอบๆโลกตรงนี้แหละนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็น Nation Hero นะครับผม อันนี้จะเป็นกุญแจ โอ้โห เป็นคล้ายๆกับกุญแจที่เราไปแลกฮีโร่เลยครับ อันนี้น่าจะเป็นภารกิจที่เราทำนะครับผมเนาะ อันนี้ผมยังไม่มั่นใจนะ แต่ว่ามีกุญแจเนี่ยนะครับ แล้วก็มันน่าจะเป็นการเพิ่มหรือเลื่อนคลาสความเก่งของบอทหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะ เพราะว่ามันมีดาวเนาะ แต่เดี๋ยวดูอีกหน้าหนึ่งก่อนนะว่าใช่หรือเปล่า นี่ครับผมมันมี medium เนาะ แล้วเมื่อกี้คือ high นะครับ มี high มี medium นะครับสำหรับกุญแจเนาะ น่าจะเป็นการที่เพิ่มนะครับ เพิ่มเลเวลหรือว่าเพิ่มค่าพลังของไอ้บอทอันนี้น่าผมคิดว่าน่าจะเป็นบอทนะทุกคนนะ ที่เราจะต้องเจอนะ น่าจะเป็นบอทนะครับ อ๋อ น่าจะเป็นการที่ให้เรานะครับ เดินตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเก็บไอ้ World Token ตรงนี้นั่นเองนะครับผม ไอ้โทเค็นโลกตรงนี้นะฮะ นี่เลยนะครับผม อ่ะ อันนี้เหมือนมี 1 ดาว อันนี้น่าจะเป็นระดับ easy แล้วก็จะเป็น medium มี high นะครับผม ซึ่งเมื่อกี้ผมให้ดูไปแล้วน่าจะเป็น high นะครับผม ก็คือต้องเก็บกุญแจไปแลกอะไรสักอย่าง นี่ครับผม easy โอ้โห ผมเรียงภาพผิดนั่นเองนะ โอเคครับสำหรับตรงนี้นะครับ Nation Hero เนาะผมก็เรียงผิดนะ แต่ว่าเริ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นกุญแจแบบ Easy นะครับ มี Medium มี High นะครับทุกคนสำหรับตรงช่องตรงนี้นะครับไอ ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนั่นก็คือน่าจะเป็นการที่เราเนี่ยเจอกับระดับบอทนั่นเองนะครับผมก็จะมีบอทระดับ Easy ระดับ Medium แล้วก็ระดับ High นั่นเองนะครับผมแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเรายังไม่เห็นนะว่ามันมีอะไรอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงตอนตี 2เนาะทุกคนก็คงจะต้องให้เราเก็บอะไรแหละนะครับผมนะไปเก็บกุญแจเนี่ยไปเปิดอะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวมารอดูกันตอนตี 2ครับผม โอเคครับสำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นภารกิจรายสัปดาห์นะครับผมนี่เลยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแต้มสำหรับเลื่อน pass นั่นเองนะครับผมหน้าต่อไปนี่น่าจะเป็นเกี่ยวกับ pass แล้วล่ะนะครับผม pass ในนี้น่าจะเป็น pass ของ Nation Hero หรือว่าเป็น pass หลักนั่นเองนะครับเพราะว่าNation Hero เนี่ยน่าจะเป็นภารกิจหลักเนาะอันนี้น่าจะเป็นภารกิจหลักแต่ว่ารอบนี้ได้ข่าวว่ามันจะมีเข้ามาน่าจะมีเข้ามา2ภารกิจด้วยกันให้เราทำนะครับผมก็จะมี Nation Hero ด้วยเนาะแล้วก็TOTW หรือเปล่านะครับผมมา โอเคครับสำหรับตรงนี้นะฮะก็จะเป็นหน้าตาของ pass นั่นเองนะครับผมนี่เลยอันนี้ก็จะเป็น Nation Hero Pass นะครับผมเฮ้ยมี pass 1ด้วยอ้าวเอาละครับผมมี pass 1ใช้เวลาในการเก็บเนี่ยนะครับอยู่ที่20 วันแล้วก็ในส่วนของปลาย pass เนี่ยนะฮะก็จะเป็น Erling Haaland นั่นเองนะครับผมเอ๊ะแต่อยู่ที่15 เวลเท่านั้นเองนะครับผมมีเวลาเก็บอยู่20 วันนะครับถ้าหากว่าเก็บทุกวันแล้วเนี่ยอ๋อโอเคโอเคสำหรับตรงนี้เนี่ยนะครับผมเนาะก็จะเป็นราคาเวลที่ปกติแล้วนะครับผมเพราะว่า15เวลเนี่ยก็จะใช้เงินก็จะใช้ FIFA Point ในการเลื่อนเนี่ยประมาณนี้อยู่แล้วนะครับก็ในส่วนของปลาย pass นะครับก็จะเป็น Erling Braut Haaland นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวค่าพลังหรือว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงเนาะตอนที่ตี 2คืนนี้ที่จะเข้ามานะครับผมสำหรับ pass นะครับก็จะมีเวลาอยู่ประมาณ20 วันนะครับผมถ้าหากว่าคนที่เล่นปกติแล้วเนี่ยนะครับผมหรือว่าขยันเล่นเนี่ยก็น่าจะถึงก่อนวันที่20ก็น่าจะถึงประมาณวันที่18 19อะไรอย่างนี้นะครับผม โอ้โหครับรอบนี้ครับมี Star Pass ของด็อกบาร์ด้วยทุกคนโอ้โหครับนี่จะมาฆ่าโดอ้วนหรือยังไงนะครับผมด็อกบาร์ครับผมอยู่ใน pass นะครับนะฮะไม่รู้ว่าค่าพลังจะดีหรือเปล่าด้วยนะครับผมอันนี้จะเป็น Star Pass เลยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น pass ที่ใช้FIFA Point ในการซื้อนะครับถ้าเดาไม่ผิดของที่จะแจกข้างในเนี่ยครับมีอะไรที่น่าสนใจเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะนี่ฮะตั๋วโอนเวลนะครับผมต้นๆของ pass เนี่ยนะครับน่าจะเก็บง่ายนะครับเพราะว่าใช้เพียงแค่25 เวลในการเลื่อนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าขึ้นมาไกลๆแล้วเนี่ยเนาะก็จะคงเป็นเหมือนเดิมแหละที่ว่าจะเพิ่มขึ้นมาเนาะประมาณ300 FIFA Point เนาะในการเลื่อนแต่ละช่องนะก็คิดว่าน่าจะได้กันหลายๆคน โอเคครับต่อมานะครับนี่เลยนะก็อย่างที่บอกนะครับว่าจะมีเข้ามาด้วยกันนะครับก็คือ2ภารกิจเนาะที่จะเข้ามานะครับผมนั่นก็คือนี่เลยครับ Team of the Week นั่นเองนะครับหรือว่านักเตะประจำสัปดาห์เนาะทุกคนนะฮะก็ตรงนี้มีดาวอีกแล้วนะครับผมก็จะมีตั้งแต่ง่ายมาจนถึงกลางแล้วก็ยากเลยนะครับแล้วก็จะมีเวลาทำเนี่ยทุกๆ7วันนะครับผมนั่นก็คือเขาจะเก็บฟอร์มของนักเตะ ทุกๆ 7 วันแล้วก็เอามาลงตรงนี้ให้เราทำการมาเล่นหรือว่ามาแลกเปลี่ยนหรือว่ามาอะไรสักอย่างตรงนี้นะครับผมยังไงก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงเนาะทุกคนอันนี้คร่าวๆนะครับผมอ่ะโอเคครับสำหรับตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็นการที่เรามาเจอกับบอทอีกแล้วแหละนะครับผมแล้วก็จะเพิ่มพลังบอทไปเรื่อยๆเนาะก็จะมี easy เนาะมี medium มี high นะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีสุดท้ายตรงนี้เป็น1ดาวด้วยนะครับน่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับสำหรับภารกิจเนาะน่าจะไม่ยากน่าจะไม่ยากนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมถ้าหากว่าผมผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะก็ยังไงนะครับอย่าลืมนะครับคืนนี้ตี 2นะครับภารกิจนี้จะเข้านะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าจะมีอะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม